สวัสดีครับผมวาทิต ดุริยางกูลจากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของวัฒนธรรมดนตรีผ่านงานวิทยานิพนธ์อีกมิติหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นมิติที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับนั่นคือการใช้ ระบบเทคโนโลยีทางสารสนเทศมาพัฒนางานด้านดนตรี และศิษย์เก่าที่เราได้เรียนเชิญมาในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลยทีเดียวนะครับอาจารย์อยู่กับเราวันนี้แล้วนะครับท่านอาจารย์ศรายุทธ หอมเย็นครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์จุดประกายโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการฐานข้อมูล ก่อนที่จะไปได้พูดคุยถึงเรื่องงานของอาจารย์ อาจารย์ ยังพอจำภาพบรรยากาศของการศึกษา ในช่วงที่เรียนมหาบัณฑิตที่สถานที่แห่งนี้ รวมถึงแรงบันดาลใจครับที่อาจารย์มาศึกษาต่อที่นี่ครับอาจารย์ครับ
สมัยนั้นก็ เริ่มจากแรงบันดาลใจก่อนนะครับ
ครับครับ
ครับบังเอิญว่า มาเห็นตัวหลักสูตรเนี้ยขึ้นมาแล้วก็มาเปิดดู
ครับ
รายการหลักสูตรนะฮะรายวิชาต่างๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
มันตรงกับสิ่งที่เราเรียนมาในสมัยระดับปริญญาตรีเพราะว่าเดิมเนี่ยผมเรียนทางด้านดนตรีไทย
ครับ ครับ
มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็
ครับ
พอเห็นแล้วรู้สึกสนใจก็เลย ลองมาสมัครดูแล้วก็สอบก็ปรากฏว่าได้มีโอกาส ได้เข้ามาศึกษาที่นี่นะครับ
ครับ
สมัยนั้นก็ ต้องยอมรับว่าไม่รู้จักใครเลย นะครับ
อาจารย์คำว่าสมัยนั้นของอาจารย์นี้ประมาณปีพ.ศ.อะไรครับอาจารย์ครับ
ผมเป็นนักศึกษาระดับปริญญาโทตอนนั้นก็ปี 2541 ครับรหัส C1
2541เรากำลังพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านไป20กว่าปีนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
20 กว่าปีครับแล้วก็ช่วงนั้นไม่รู้จักใครเลยแม้แต่ท่านอาจารย์อนันต์ศพฤกษ์ด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
นะครับก็ได้มาพบท่านที่นี่แล้วก็ได้ศึกษากับท่านที่นี่นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาถึงทุกวันนี้ก็คือว่าในรุ่นเดียวกันเนี่ยทำให้ผมได้พบกับ ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีมีป้อม
ครับ
นะครับซึ่งมาเป็นนักศึกษาร่วมรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับ
นะครับแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ สาวัฒน์ปลื้มปรีชานะครับซึ่งก็มาร่วมรุ่นเดียวกันครับเป็นเพื่อนรุ่นด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็เราก็เรียนกันมาโดยที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของความรู้ทางด้านองค์ความรู้ในด้านของ ดนตรีซึ่งคุณครูท่านก็มีอย่างเต็มเปี่ยมในขณะเดียวกันผมก็ช่วยในส่วนของทางด้านแนวคิดในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ครับ
ครับผมอาจารย์ครับคือ เราพูดถึงเรื่องของดนตรีในอดีตซึ่งเป็นเรื่องของการปฏิบัติการนะครับ
ครับผม
พอเราเห็นงานของคุณครูประสิทธิ์ถาวร
อืม
ที่เรา ได้ทราบกันก็คือคุณครูได้มีการบันทึกเทปรีว
ครับ
ทีนี้ น้องๆสมัยนี้อาจจะรู้สึก ธรรมดาไม่รู้สึกตื่นเต้นเหมือนอย่างกับที่พวกเราตื่นเต้นกันเพราะว่าในสมัยก่อนนี้ การที่จะให้เสียงลงมาอยู่ในเทปหรือบันทึกเพื่อการนำไปใช้ในลักษณะของการบันทึกเสียงไว้
อืม ครับ
ก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนในยุคปัจจุบันแต่ว่าคุณครูได้มีบทบาท
ใช่ ครับ
รวมถึงผลงานที่อาจารย์ทำได้เข้าไป ดูผลงานที่อาจารย์ทำไว้ในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานการบันทึกเสียงที่นำไปออกอากาศทางรายการวิทยุกระจายเสียง
ครับ
หรือแม้กระทั่งทำเป็นเทปคาสเซ็ตในการเผยแพร่ก็ตาม อาจารย์มีแรงบันดาลใจอย่างไรถึงมีผลงานเล่มนี้อาจารย์ทำผลงานเรื่องอะไรนะครับอาจารย์ครับ
ระบบฐานข้อมูลเพลงไทยครับ เพลงไทยของอาจารย์ประสิทธิ์ถาวร
ซึ่งคุณครูเป็นศิลปินแห่งชาติ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น เพลงของครูที่บันทึกไว้อย่างที่เรากำลังคุยกันอาจารย์ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยที่จะเข้าไปมองผลงานของคุณครูว่า
อือฮึ
จะทำอะไรได้บ้างในระบบยุคเทคโนโลยีการศึกษา
ครับ
ซึ่ง คอมพิวเตอร์ที่อาจารย์กำลังพูดถ้าปัจจุบันอาจจะฟังเป็นเรื่องธรรมดามากแต่ตอนนั้นโอ้โหเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์
อ่าฮะ ตอนนั้นเป็นยุคที่ต้องบอกว่าคอมพิวเตอร์เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆจริง
ครับ
คือถามว่าใหม่มากไหมจริงๆแล้วก็คือ โฉมหน้าของความเป็นคอมพิวเตอร์ที่มันเป็นมัลติมีเดีย
ครับ
แล้วมันสามารถทำอะไรได้ มากมาย
ครับ
มันก็เริ่มเป็นยุคบุกเบิกในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็ภายในเวลาที่ผ่านมา
ครับ
20 กว่าปีเราจะเห็นว่ามันพลิกโฉมหน้าไปมากมาย นะครับ
อาจารย์มีวิธีคิดในช่วงนั้นเพื่อที่จะตั้งโจทย์ในการทำงานวิจัยว่า เราจะไปมองผลงานของคุณครูประสิทธิ์เพื่อมาจัดฐานข้อมูลอย่างไรครับอาจารย์
คือประเด็นที่หนึ่งนะครับก็ มันเกิดจากสมัยที่ศึกษาในระดับปริญญาตรีด้วย
ครับ
นะครับที่ มันมีงานสารนิพนธ์ซึ่งขณะนั้นเนี่ยอาจารย์สมานน้อยนิดเนี่ยท่านเป็นผู้ที่จุดประกายผมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีกับการ เผยแพร่ดนตรีไทยผมก็ทำศิลปนิพนธ์เป็นทำสารนิพนธ์เรื่อง
ครับ ครับ
การใช้เทคโนโลยีกับการเผยแพร่ดนตรีไทย คราวนี้พอมาถึงจุดตรงนี้เนี่ย พอมาถึงจุดที่เป็นระดับปริญญาโทปั๊บเนี่ยก็เลยมองว่าเอ๊ะเราจะเอาสิ่งที่เราสนใจเนี่ยเข้ามา ประยุกต์ใช้ได้ไหมนะครับช่วงนั้นก็บังเอิญว่า เป็นช่วงที่ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือท่านอาจารย์ประสิทธิ์เนี่ยท่านได้มอบลิขสิทธิ์นะครับ
ให้กับทางมหาวิทยาลัยมหิดล
ให้กับ ใช่
ครับ
นะครับลิขสิทธิ์เทปรีลแล้วก็ผลงานการบันทึกแล้วก็ห้องบันทึกเสียงของท่านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้กับมหาวิทยาลัยมหิดลแล้ว ก็ได้ ได้แนวคิดจากท่านอาจารย์วชิรพรนะครับแล้วก็อาจารย์อนันต์
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วชิราภรณ์วันดี
ใช่ครับ
ท่านอาจารย์อนันต์สมฤกษ์ครับ
ครับซึ่งอาจารย์วชิรพรก็หรือครูจอร์จที่เรา มักจะเรียกกันนะครับก็ท่านก็บอกว่าเนี่ยสรายุทธมันจะมี งานของครูประสิทธิ์ถาวรนะเป็นเรื่องของการบันทึกเสียงเป็นเทปรีลอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เธอจะทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้างเราก็มานั่งคิด เป็นการบ้านนะ
ครับ
พอมานั่งคิดปั๊บก็ รู้สึกว่าเอ๊ะเนาะ เรายังไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่าฐานข้อมูลเพลงไทย
ฐานข้อมูล ครับ
นะครับเพราะว่าสิ่งที่ เราเคยเห็นตอนสมัยเราเป็นเด็กๆเราไปฟังเพลงไทยเราจะไปฟังได้ที่ไหนเราต้องไปหอสมุดแห่งชาติ
สมัยนั้น
ในสมัยนั้นครับสมัยมัธยมเลยฮะ
สมัยนั้นครับ
ผมจะฟังเพลงไทยผมต้องไปหอสมุดแห่งชาติ
ครับ
แล้ว มันเป็นอะไรที่มันเป็น อุปสรรคในการเดินทาง
ครับ
นะครับมันก็มีความฝังใจมาเรื่อยจนกระทั่งมาถึงตรงนี้ปั๊บอ้าวในเมื่อมันมีเพลงที่มันเป็นคาสเซ็ตเป็น reel ตอนสมัยนั้นเป็น
ครับ
reel
ครับ
นะครับ สิ่งที่เราเป็นนักดนตรี เวลาเราจะไปค้นหาเพลงสักเพลงหนึ่ง เราอยากรู้อะไร ก็เอาตัวเราเนี่ยเป็นคนไอ้นี่ก่อน นะครับเป็นคนที่รู้สึกก่อนว่าเราอยากได้อะไร
ครับ
นะครับก็ list ออกมาว่าอ่ะหนึ่ง การที่เราเห็น ข้อมูลเพลงสักเพลงหนึ่งเราอยากรู้หนึ่งประวัติ
ครับ
อยากรู้ว่ามันบรรเลงด้วยอะไร
ครับ
อยากรู้ว่ามัน มีอัตราเท่าไหร่บ้าง
ครับ
ก็คือข้อมูลที่เราจะพอที่จะหาได้ทั้งหมด360องศา
ครับ
นะครับแล้วบังเอิญว่าในช่วงที่ผมเรียนระดับปริญญาโทเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปทำงานอยู่ที่ ร้านพัฒนศิลป์การดนตรีและละคร
อืม
ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีห้องบันทึกเสียงของศาสตราจารย์ดร.อุทิศนาคสวัสดิ์ซึ่ง
ครับ อ๋อครับ
ก็ทำงานคล้ายๆกัน
ครับครับ
นะครับก็เราก็เลยค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับสิ่งที่คุณครูท่านบันทึกเอาไว้ว่าในหนึ่งปกนะในหนึ่งปกเทปเนี่ยท่านจะบันทึกอะไรไว้บนปกบ้าง
ผมฟังจากอาจารย์นี้แสดงว่างานของอาจารย์นี่หนึ่ง เป็นเรื่องฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางด้านดนตรีที่อาจารย์กำลังพูดถึงประวัติเรื่องเครื่องดนตรีเรื่องของการบรรเลง
ใช่ครับ ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศแสดงว่ามัน
ใช่ครับ
เหมือนมีส
มันมีสอง
องลักษณะงานที่จะต้องเอามาผนวกกัน
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ ถือว่าเป็นงานท้าทาย
โดยเฉพาะในยุคนั้นต้อง
ของ ในยุคนั้นครับ
ในยุคนั้นนะครับเพราะว่าเราจะมีเทปรีลหรือเราจะมีคาสเซ็ต
ครับ
ไม่มีเครื่องเปิดนี่ก็คือทำอะไรไม่ได้อีกเหมือนกันมันไม่ใช่อย่างยุคปัจจุบันที่เราจะสามารถ
อือฮึ ถูกต้องใช่ครับ
search หาได้
ใช่ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นการจุดประกายที่ท้าทายเลยทีเดียวอาจารย์แล้วผลของ ของงานความสำเร็จของงานความภาคภูมิใจของอาจารย์ครับ
ก็ ส่วนงานที่ทำมาเนี่ยนะครับก็ได้ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่แนวทางที่สำเร็จครบถ้วน 100% ในลักษณะ
ครับ
360 องศาเหมือนกับที่เราตั้งใจแต่เราก็พยายามทำให้มัน
จุดประกาย
ใช่พยายามทำให้มันสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
ณที่มันมีในขณะนั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวสิ่งที่ ผมได้ทำเนี่ย หนึ่งก็คือว่าสิ่งที่ผมได้กับตัวเองก็คือ
ครับ
ได้รู้ว่าอ่ะเราขาดอะไรไปบ้าง
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือได้พัฒนาตัวเองด้วยเพราะว่าในช่วงที่ทำเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องเกิดจากการเขียนฐานข้อมูล
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมาก
แล้วก็เยอะมากด้วยครับ
แล้วก็เยอะมากด้วยนะครับแล้วก็ต้องต่อสู้กับคำถามที่ว่าเอ้าแล้วฐานข้อมูลทำไมคุณใช้โปรแกรมนี้ทำไมคุณไม่ใช้โปรแกรม
ครับใช่ครับ ครับ
Database อื่นที่มันใหญ่กว่านี้
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามหาคำตอบให้ นะครับ
ในยุคนั้นอาจารย์ใช้โปรแกรมของ
ตอนนั้นผมใช้Microsoft Access ครับในการเขียนฐานข้อมูล
รู้สึกจะ2,000เนาะ
ประมาณนั้นครับ
2,000
น่าจะประมาณนั้นเพราะว่า ด้วยเหตุผลก็คือว่าผมมองว่าคือ ตัว Database ที่เรามีเนี่ยก็คือเทป reel เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายขนาดที่ว่าจะต้องใช้โปรแกรมฐานข้อมูลขนาดใหญ่
ครับ
แล้วก็ตัว Access เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่มันถูกแพ็คเอาไว้ใน
อืม
Microsoft Office อยู่แล้วซึ่งในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องณขณะนั้น
ครับณขนาดนั้น
ต้องมี
เป็นกรณีศึกษาภายใต้ ความเหมาะสมในสถานภาพของเราในยุคนั้น
ใช่ครับแล้วก็
นะครับผม
เราต้องมานั่งเรียนรู้ในเรื่องของการใช้โปรแกรมเนี้ยด้วยตัวเองเพราะว่า ผมไม่ได้มี co-buddy หรือไม่ได้มีอะไรเงี้ยนะก็
ครับ
เริ่มเขียนฐานข้อมูลตั้งแต่ศูนย์เลยแล้วก็พยายามค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ครับก็จนมาถึงตรงจุดนี้ครับ
จริงๆผลงานของอาจารย์เนี่ยทำให้สถาบันแห่งนี้ ได้รับอานิสงส์นะครับเพราะว่าฐานข้อมูลที่อาจารย์ทำไว้แม้กระทั่งรายการของทั้งเทปเรียวของทั้งเทปคาสเซ็ตเนี่ย
ครับ
นำไปต่อยอดนะครับจะเห็นว่าปัจจุบันก็จะมีเป็น MP3
อืม
ซึ่ง ผ่านจากเทปคาสเซ็ต
ครับ
เทป reel มาเทปคาสเซ็ตแล้วก็มา
ครับ
CD
ครับ
จาก CD ก็มาเป็น MP3 ตอนนี้ก็
มาทำเป็น MP3
น่าจะเข้าสู่ระบบของการ search ค้นหาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
ใช่ ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตัวผลงานเนี่ย ที่มาที่ไปมาจนถึงปัจจุบันมันเกิดการ เขาเรียกว่าจุดประกาย จุดประกายอย่างนี้นี่ไม่ใช่เฉพาะในยุคนั้นแล้วจบนะครับทราบว่าอาจารย์ก็ ยังทำงานด้านนี้ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเลย
ครับ
ปัจจุบันนี้อาจารย์ทำงานอยู่ที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ผมเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับอยู่ที่ภาควิชาดุริยางคศิลป์ศึกษาคณะศิลปศึกษาครับ
ครับ สถาบันด้านศิลปวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ยังดูแลงานด้านเทคโนโลยีการศึกษาอยู่ไหมครับอาจารย์ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีการบันทึกองค์ความรู้ของผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
นะครับทางด้านดนตรีคีตศิลป์แล้วก็ทางด้านนาฏศิลป์ด้วยเพื่อบันทึกเรื่องของแนวคิดวิธีการคิดวิธีการในการบรรเลงวิธีการอะไรเนี่ยสารพัดเลยฮะในตอนนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ ครับ
นะครับ
ครับท้ายสุดนี้จาก ยุคบุกเบิกนะครับจุดประกาย ฐานข้อมูลเพลงไทยของครูประสิทธิ์ถาวรศิลปินแห่งชาติเข้ามาอยู่ในระบบของเทคโนโลยีการศึกษาที่เป็นสารสนเทศเป็นคอมพิวเตอร์จากยุคนั้นนะฮะ
ครับ
2000
ยุค 2021
<laughs> ตอนนี้ 2021 แล้วนะครับ 20 กว่าปีอาจารย์มีข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากน้องๆหรือฝากคนที่จะ
ครับผม
ใช้ผลงานผ่านระบบ สารสนเทศหรือระบบดิจิทัลในปัจจุบันนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ เทคโนโลยีทำไม่ได้ นะครับก็คือการตัดสินในเรื่องของ คุณค่า นะครับของตัวมัน นะครับ จริงๆครูก็ยังมีความจำเป็นอยู่เสมอ นะครับ เพราะว่า ครูเนี่ยเป็นผู้ที่นอกจากให้ความรู้แล้วยังให้วิธีคิดด้วย
ครับ
นั่นคือสิ่งสำคัญซึ่งคอมพิวเตอร์ทำไม่ได้
ครับ
ถูกไหมฮะคอมพิวเตอร์ทำได้แต่ให้ความรู้
ครับ
แต่วิธีคิดถูกผิดหรือความเป็นมนุษย์พูดง่ายๆความเอื้ออาทรความมี
ครับ
ศีลธรรมจรรยาคอมพิวเตอร์ไม่สามารถทำแบบนั้นได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีเครื่องมือช่วยต้องใช้ตัวเทคโนโลยีให้เป็นแล้วก็ให้ถูกต้อง
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากน้องๆไว้แล้วก็ด้วยความที่เทคโนโลยีเนี่ยมันมีความพัฒนามากขึ้น
ครับ
นะครับ ในเรื่องของสิทธิ หรือเรื่องของลิขสิทธิ์
ครับ
ทางปัญญาอะไรทั้งหลายเนี่ย มันทำให้ง่ายต่อการที่เราจะใช้วิธีการ copy paste อย่างที่ทางวิชาการทั้งหลายบอกนะครับว่า
อืม
มีความง่ายต่อการที่ ไปค้นมาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ Copy แล้วก็เอามาวางไว้ในงานของตัวเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วงนะครับในสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเขามีวิธีการในการปิดกั้นการ Copy Paste เนี่ยโดยวิธีการที่ว่าให้ใช้อะไรนะฮะให้แปลงไฟล์จาก Microsoft Word เนี่ยไปเป็น PDF
ครับ
ถูกไหมฮะปรากฏว่าพอหลังจากที่ผมจบมาไม่น่าจะ เกิน 5 ปี
ครับ
มันก็มีการพัฒนาไอตัวซอฟต์แวร์เนี่ย
ครับ
ทำให้ พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเปิด PDF แล้วก็ก๊อปจาก PDF แล้วกลับมาวางเป็น Word ถูกไหมฮะน่าจะจำกันได้นะครับหรือไม่ก็มีไม่ถึงขั้นที่ว่าจะก๊อปจาก
ครับ ครับครับ
PDF ด้วยแปลงจาก PDF เลยคราวนี้
ครับ
ย้อนกลับมาเป็น Word เพื่อให้เอื้อต่อการก๊อป
เอาไปใช้
เอาไปใช้เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือจริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่
ครับ
เจ้าของผลงานเดิมนะครับที่เขาคิดไอแนวคิดประเภทเนี้ยการแปลงไปแปลงมาเนี่ยนะเขาอาจจะ มีวิธีคิดว่ามันควรจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่น
ครับ
แต่เราอาจจะเอามาใช้
ในทางที่ผิด
ในแบบที่ผิดใช่ครับเพราะฉะนั้น
จริงๆการคัดลอกมาเนี่ยมันมีวิธีการใช่ไหมครับอาจารย์ตาม
ถูกต้องครับ
ลักษณะของงานวิจัยว่าการอ้างอิง
ใช่
การนำเอามาอ้างอิงอย่างไรการให้เครดิตอย่างไรแต่ที่อาจารย์พูดนี่หมายถึงเรื่องการ
ครับ ใช่ครับ เอามาเป็นของตัวเลย
เอามาเป็นของตัวเลยครับผม
<laughs> ซึ่งตอนนี้มันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับนักศึกษาในและนักวิชาการรุ่นใหม่ๆ
ครับ
เช่นเดียวกันนะครับก็
ครับ
คงต้องฝากไว้นะครับว่าในเรื่องของการที่นำผลงานผู้อื่นมาเนี่ยแล้วก็มาอ้างอิงว่าไม่อ้างอิงเขาอะพูดง่ายๆแล้วมันกลายเป็นผลงานของตัวเองไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่น่าทำ นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะพูดเสมอมานะครับก็คือว่า ถ้าไม่มีสถาบันวิจัยภาษาในขณะนั้นซึ่งปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อไปนะครับก็คงไม่มีศรายุทธในวันนี้
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็คงไม่มีอาจารย์ยุทธของเด็กๆที่ เรียนระดับปริญญาตรี นะครับในทุกวันนี้เหมือนกันก็คงต้องขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะกราบขอบพระคุณคุณครูทั้งหลายนะครับ
คุณครูและหลายๆท่านเลยนะครับ
หลายๆท่านครับที่อาจจะมีไม่ได้เอ่ยนามบ้างนะครับก็แต่ก็ยังระลึกถึงทุกท่านเสมอนะครับแล้วก็
ครับผม ครับ ครับ
ขอขอบคุณท่านคุณครูประสิทธิ์ถาวร
ครับ
นะครับที่ท่านได้สร้างสรรค์สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับมาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ครับ
ก็ถือว่าท่านเป็นผู้จุดประกายแล้วก็เป็นผู้ต่อยอดนะครับให้พวกเรานั้นได้เอาสิ่งเหล่านี้มาศึกษา
ครับ
นะครับก็คงจะต้องฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นมรดกที่สำคัญที่พวกเราได้ดูแลต่อแล้วก็ส่งต่อให้สู่รุ่นต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ต้อง ขอบพระคุณมากๆนะครับอาจารย์เพราะว่าทำให้เราได้ มาเล่าเรื่องวิจัยผ่านกิจกรรมซึ่งอาจจะเชื่อมโยงมาถึงวิถีชีวิตในปัจจุบันด้วยโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่อาจารย์ใช้คำว่าคือก้าวกระโดด
ครับ
แล้วก็เราต้องรู้จักใช้
ครับ
อย่าให้มามีผลกระทบที่มาทำให้เราเกิดความเสียหาย
ครับ
ต้องรู้จักใช้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับอาจารย์ศรายุทธหอมเย็นครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ยินดีครับ